ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตผู้วายชนคนไหนที่มาประกอบพิธีที่วัดไผ่ล้อมเราเนี่ยก็จะมีพระสงฆ์ ในการที่จะช่วยกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้วายชนที่เสียชีวิตแล้วก็มาประกอบพิธี ที่วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงนั้น ก็จะมีคณะพระภิกษุสงฆ์ ช่วยกันดูแล ช่วยกันในการอนุเคราะห์ให้แก่ญาติโยมทั้งหลายโครงการสวดเผาฟรี ของวัดไผ่ล้อมนั้นไม่ว่าญาติโยมจะยากดี มีจน ท่านก็จะได้รับการดูแล เหมือนกันหมดนี่คือโครงการสวดเผาฟรี วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงนั่นเองนะครับ วัตสังขาราอุปาทวยธรรมมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอยากกังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย
ลูกหลานที่อยู่ก็หันออกด้านนอกนะครับ อยู่ประตูซ้ายมือลูกหลานอยู่ประตูซ้ายมือนะครับ เพื่อจะได้ลอยลงไปนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พ่ออ้ายม่วงมอย บัดนี้ ลูกหลาน ญาติพี่น้องจะได้ทำพิธี เลื่อนศพประกอบพิธี ฌาปนกิจร่างไร้วิญญาณคุณพ่ออ้ายม่วงมอย ให้เป็นที่เรียบร้อยขอเจ้าที่เจ้าทาง แม่ย่านางบ้านหลังใหม่นำดวงวิญญาณ ได้ไปสู่ สุคติภูมิในภพดีภูมิดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด กายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง อโหสิกรรมัง กรรมใด ที่ลูกหลานญาติพี่น้องได้เคย กล่าวล่วงเกิน กับคุณพ่อ ไอ้ม่วงมอนเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
เจริญพรญาติโยมนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตผู้วายชนคนไหนที่มาประกอบพิธี ที่วัดไผ่ล้อมเราเนี่ยก็จะมีพระสงฆ์ ในการที่จะช่วยกัน พิธีฌาปนกิจ นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้วายชนที่เสียชีวิตแล้วก็มาประกอบพิธี ที่วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงนั้น ก็จะมีคณะพระภิกษุสงฆ์ ช่วยกันดูแล ช่วยกันในการอนุเคราะห์ ให้แก่ญาติโยมทั้งหลายเป็นกำลังใจให้ นะครับโครงการสวดเผาฟรี ของวัดไผ่ล้อมนั้นไม่ว่าญาติโยมจะยากดี มีจน ท่านก็จะได้รับการดูแล เหมือนกันหมด นะครับนี่คือสิ่งที่คณะสงฆ์วัดไผ่ล้อม พระอารามหลวงนั้น นำประพฤติปฏิบัติ มาโดยตลอด ตามรอย ในการอบรมสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามรอยครูบาอาจารย์ ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลอัตลักโขนะครับ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์นั้นจะทำหน้าที่ทำงานกันหมดทุก ทุกรูปนะครับ มีหน้าที่ยกโลงศพมีหน้าที่ทำพิธีเผาศพ แล้วประกอบกิจ กำหนดการใดๆต่างๆนานา นั่นเอง นะครับนี่คือโครงการสวดเผาฟรี วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงนั่นเองนะครับ ญาติโยมทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจนะครับในการส่ง ร่างอันไร้วิญญาณของคุณพ่อ นั้นให้สู่ไปสู่สวงสวรรค์ สืบต่อไปตั้งจิตตั้งใจ ว่าตามอาตมาภาพนะครับ จุติจุตตัง อรหังจุติ จุติจุตตัง อรหังจุติ จุติจุตตัง อรหังจุติ คุณพ่ออ้ายม่วงมอย ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ถึงพระนิพพาน เบื้องหน้าโน้นเทิน กดกิ่ง สู่สัมปรายภพที่ดีสืบต่อไป นะครับญาติญาติพี่น้องทุกคนก็ ยังอาลัยคุณพ่ออ้ายม่วงนอนม่วงมอนสืบต่อไปนะครับ การเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย ไม่มีใครพ้นไปได้อย่างแน่นอนเพราะนั้นเมื่อวันใดที่ถึงวันนั้น เราต้องยอมรับมันให้ได้เท่านั้นเอง นี่คือเป็นสัจธรรมอย่างแท้จริงในการที่จะดำเนินชีวิตสืบต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทั้งหลายโดยยึดหลักยึดมั่นถือมั่นตามหลักธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ท่านดำเนินชีวิตนะครับให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมและโดยเฉพาะกิเลสทั้งหลายละให้หมดก็คือความโลภ ความโกรธและก็ความหลง มันเป็นบ่อกเกิดแห่งความหายนะในการดำเนินชีวิตสืบต่อไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้แก่ญาติโยมทั้งหลายสืบต่อไปเจริญพร